คำเตือน เหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องนี้เป็นเพียงเหตุการณ์สมมุติ มิได้มีเจตนาจะทำให้สถาบันหรือผู้ใดเสื่อมเสีย ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนรู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์ก แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถนำโซเชียลเน็ตเวิร์กไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะวันนี้ครูมีข่าวที่จะมาแจ้งนะคะ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนมีการสอบประเมินวัดความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ และก็การคะแนนการสอบตรงนี้จะมีผลกับนักเรียนมาก ขอให้นักเรียนตั้งใจและก็พยายามทำข้อสอบให้ดีที่สุด
เฮ้ยบีเราว่าแกวางโทรศัพท์ได้แล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะสอบแล้ว
ใช่ เราลืมไปเลยอ่ะ ขนาดครูเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง ขอบใจนะเติ้ลที่คอยเตือนเรา
ไม่เป็นไรบี เราเพื่อนกันนี่ใช่ไหมโบ
ใช่เลยดูตรงนั้นสิเราอยู่ไม่มีใครอ่านหนังสือมาอ่านกันเลย
สงสัยไม่มีใครบอกพวกเขาอ่ะ หรืออาจจะลืมตัวเหมือนบีก็ได้
ไป งั้นเราไปเตือนพวกเขากัน
เฮ้ยพวกแกเห็นคอลเลคชันนี้ยังอ่ะของเขาอะไรอ่ะสีตามเลยอ่ะเนี่ย
ที่บ้านอ่ะ
สวยบอบอยแกสี่พันหกเองอ่ะสี่พันหก
ไปแพง
ไปกระเป๋า ไปซื้อกันนะเสาร์นี้เลยเสาร์นี้เลย
เสาร์นี้เลยเหรอ ใช่เราจะไปสวนน้ำกัน
สวนน้ำ
เอานี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่เหรอ
อ๋อฉันกำลังดูไลฟ์สดอ่ะพอดีว่ามีการสุ่มแจกของรางวัลที่ฉันอยากได้
เอ้าแล้วเตรียมตัวสอบกันถึงไหนแล้วเนี่ย
สอบเหรอ
สอบอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย เตรียมสอบไงที่คะแนนมีผลต่อพวกเราอ่ะ
สี่ตอนครูบอกฉันกำลังอัพรูปในไอจีอยู่
อ้าวงั้นเราเตรียมตัวได้แล้วเดี๋ยวไม่ทันเอานะ
ฉันคงไม่มีเวลาไปอ่านหนังสือหรอกคืนนี้เนี่ยต้องนิยายอีกทั้งซีรีส์อีกอ่ะไม่มีเวลาว่างอ่ะ
ต้องขายของไหนจะต้องอธิบายลูกค้าทั้งในเฟซทั้งในไลน์ทั้งในไอจีอีก
ฉันก็ต้องคุยกับแฟนหน่อยแก ช่วงเนี้ยเขาขาดฉันไม่ได้เลยนะ
ถ้าพวกแกมีอะไรอยากให้พวกเราช่วยก็บอกได้นะ
ขอบใจนะ
เฮ้ยโบข้อนี้ทำไงอ่ะ ไหนเอามาดูสิ เนี่ย ก็นี่ไง ใช้สูตรนี้ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ
นี่แน่ช่วยเขียนคิ้วให้ฉันหน่อยสิ
มาบุ๋มเดี๋ยวฉันทาปากให้ เฮ้ยแกดีสิ
โอเค สามสองหนึ่ง
เอาเอาพวกแกฉันไปห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยแนนเจอแกพอดีเลยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะอาจารย์บอกเราว่าจะสอบพรุ่งนี้อ่ะ
ฮะ อะไรนะ สอบเหรอ
ใช่ใช่พรุ่งนี้สอบอ่ะ งั้นแกก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะเผื่อเราอ่ะบอกไม่ทั่วถึง อ้อแต่เราอ่ะบอกกลุ่มบีแล้วนะว่าสอบพรุ่งนี้
ได้ได้ขอบใจนะเกร
โอเค บ๊ายบาย
เฮ้ยพวกมึง เกรบอกว่าพรุ่งนี้สอบอ่ะ
สอบเหรอ สอบอะไรอีกวะ หรือว่าจะเป็นสอบที่พวกไอ้เบนบอกเมื่อวันนั้นวะ
ใช่ใช่การสอบนั่นแหละ แต่พวกเรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
เฮ้ยนี่พวกแกก็เกิดมีซีรีส์มาเว้ยโหพระเอกไม่คุณหล่อเลย
อยากดูปะ
อยากดูอยากดูชอบมากเลยผู้ชายหล่อๆ
ไอ้พวกแกวิดีโอนี้ดีมากเลยอ่ะเราคิดว่าน่าจะออกข้อสอบนะพรุ่งนี้อ่ะ
เออใช่ไหนดูดิ เออ น่าจะออกสอบอ่ะ
เฮ้ยพวกแกพร้อมสอบกันหรือยังอ่ะ
พร้อมดิ
เออเมื่อคืนฉันก็อ่านมาทั้งคืนเลย เออไปเราไปสอบกัน
เฮ้ ขอให้สอบผ่านทีเถอะสาธุ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาจะสอบแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนมีความพร้อม เป็นไงบ้างคะข้อสอบของครู
ยาก
ครูออกข้อสอบง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวประกาศผลคะแนนที่ได้นะคะ